สวัสดีทุกท่านเราก็ขุดมาได้ครึ่งทางแล้วนะทุกท่านได้สามหลุมแล้วนะตอนนี้เหลืออีกสามหลุมเอ่อลุงศาสตร์จะไหวหรือเปล่าจะเป็นลมคาหลุมหรือเปล่านี่โอ้ใหญ่อีกหน่อยลุงศาสตร์หน่อยพดอ่ะเออเดี๋ยวมันขยับได้
ลุงมืออาจารย์ก็กาแฟในอาจารย์
เออฮะยกขึ้นนี่อยู่นี่มันดินต่ำกว่าเนาะขุดข้าวเดียวหอดดินเก่าแล้วโอ้ได้ปรับพื้นที่นักอยู่ได้ไหนเลยขยายอีกหน่อยนี่แค่นี้อ่ะอ่าเดี๋ยวหาร่มก่อนทุกท่านแดดแรงเหลือเกินหาร่มให้ลุงศาสตร์กันโอ้ร่มอยู่บ่เออหาร่มอยู่นิดหน่อยเออเออใครแน่เนาะร่มอยู่ปะนี่
ใหญ่แล้วแบบนี้สองเหลือสอง
โอ้บัตรก็ดีเลย
เอาจังหน่อย อ่ะอีกนิดนึงก็พอ อ่ะเลี่ยมๆข้างๆพอเลย อ่ะ อ่ะ อืม อืม
โอ้ยฟาดมอดกาแฟเลยกันนะ
อ๋อเหลืออีกสองหลุม ไปสำเร็จ อ่ะพอ อ่ะ
ลูกลุงแม่ปากเลย อืมลูก เออไปกวาดลูกเลย
ลองดูเนาะ นี่นะ
ฮะ โอเคเดี๋ยวสองหลุมพักผ่อนกันบ่ อ่ะพักก่อนเถอะนะ อ่า เออ อีกสองหลุมทุกท่าน สิแล้วแล้ว อ่ะฝากไว้ตัวนี้ สวัสดีครับผม